อันนี้ก็เป็นสถานที่วัดอมรเทพนะครับ ซึ่งวันนี้คุณฟุ้งโภชนาก็ มาให้ความอร่อย ที่นี่นะครับกำลังก่อสร้างเขื่อนนะครับ ใหญ่มากตรงนี้ นี่ตรงนี้คือหน้าวัดอมรเทพ ตรงข้ามกับค่ายบางกุ้งนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับสถานที่วัดอมรเทพ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ คุณฟุ้งโภชนาก็มา เตรียมตัวกันนะครับเพื่อไม่ให้งานผิดพลาดนะครับก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่ไว้ใจทีมงานเรา กระเพาะปลาหน้าปู ยอด ที่ห้า กระเพาะปลาเลย ไข่แน่นๆเต็มๆกระดูกอ่อนต้มเยื่อไผ่ ต้ม จืดกระดูกหมูเยื่อไผ่ อันนี้ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ เป็นเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูของคุณฟุ้งโภชนานะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดรวมมิตรนะครับ ซอสแดง ผัดรวมมิตร น่ากินเลยทีเดียว
เราไปซื้อของซื้อที่ไหนเขามาส่งหรือว่าเราปลูกเอง พุทรา
นี่ปลากระพงนึ่งมะนาวโอ้โห แซ่บๆ ระวังนะ อันนี้ก็เป็นขาหมูเลาะให้พระนะครับ นี่ใช่ไหมเต็มเลย
เนี่ยต้นใหม่
ทำไมนะ เดี๋ยวแหวกให้ผมนิด อันนี้เต็ม ก็เป็นเต้าหู้นมสดนะครับอย่างที่8ของเรา นี่ครับอย่างที่8เต้าหู้นมสดนะครับ